ของแท้
อ้าว คือบ่ใส่
ใส่ เออ คือบ่ใส่มันเบิด เห็นบ่ สบายดีพี่น้อง สบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้อง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่านอกประเทศพี่น้อง มาพบพ้อช่องบ่าวจอยชาแนล MO พี่น้อง คือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเก็บบักม่วงพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง เก็บบักม่วง นี่บักม่วงพี่น้อง เก็บบักม่วงขายพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นมาสั่งแหละ จักสิได้หลายสิได้น้อยพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาเก็บเลยแหละเนาะ เก็บบักม่วงพี่น้อง มา มา คือเก่า บ่แม่นอยู่พุ้นบ่วะ คือเห็นพันตาอยู่ตะขออันหนึ่ง ใหญ่ๆ ขอเกาะ
อยู่เฮือนบ่มี
บ่มีบ่ อยู่ในพุ้นแหละสันมึง คือพันตาเห็นอยู่ไสน่ะ ใช้อยู่ในน่ะมั้ง มาพี่น้อง เก็บบักม่วงนำกันพี่น้อง มา
แต่ว่าอันนั้นใหญ่เลย
ครบคนแล้วพี่น้อง เริ่มเก็บแล้วพี่น้อง
นี่ก็อยู่เฮือน
อยู่รถไป พบกับบรรยากาศ สายๆ แหน่จะน้อยพี่น้อง อากาศดี น้อง มา มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง เก็บบักม่วง แผนก อันนี้แผนกเข็นพี่น้อง ฮอดเวลาเก็บแล้วพี่น้อง บรรยากาศหนทางมันก็ต้นมะม่วงเลยพี่น้อง ต้นมะม่วงก็มียังบ่หลาย มันจักตายนำพี่น้อง ต้นมะม่วง น้ำบ่หดจักเทื่อ มันแบบปล่อยมันเป็นธรรมชาติ ก็เข็นไปซั่นพี่น้อง แม่ค้ามาสั่งเอา 200 โลพี่น้อง จักสิได้จักบ่ เพิ่น มันแถวนี้มันสิห่างพี่น้อง มันสิอยู่ต้นอยู่ข้างในพุ่น สิถี่พี่น้อง แคมสายทางนี่สิห่าง เพราะมันตายพี่น้อง น้ำบ่ได้หด แต่มันเป็นหยังตายเองมัน แต่เป็นธรรมชาติพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันบัดนั้น ไป
ของแท้
อ้าว คือบ่ใส่
ใส่ เออ คือบ่ใส่มันเบิด เห็นบ่
แก่
เออ นี่ป้าย ไปพี่น้อง เก็บบักม่วงก่อน ไปเบิ่งตอนสรุปพี่น้อง สิได้หลายแท้น้อย ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้อง หลังจากเก็บบักม่วงมาแล้วพี่น้อง มาสรุปกันพี่น้อง ได้อยู่ประมาณสี่ตะกร้าพี่น้อง มีสองตะกร้า ตามมาติดๆ กำลังมาตะกร้า ตะกร้าหนึ่งกับอันนี้พี่น้อง กำลังมาฮอด จอยมาฮอดก่อนพี่น้อง เก็บพี่น้อง
ม่วงงามพี่น้อง ม่วงงาม
งาม
บ้านเฮากำลังเป็นเนาะ
เป็นไงเป็นงามพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากจบส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก่อนสิลาก็ขอฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอขอบมุกขอบใจเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้อง สบายดี